สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด
โดนแน่ หมอชลน่าน หมอเลี้ยบ จุดประเด็น ถามได้เวลาแล้วหรือยัง อัด บิ๊กตู่ เลิกโกหกรายวัน หมอชลน่าน ปลุกคนไทยร่วมฟ้องรัฐตามสิทธิ เหตุปล่อยคนติดโควิดตายคาบ้าน แนะบิ๊กตู่ เลิกโกหกรายวัน พูดความจริงเรื่องจัดหาวัคซีนได้แล้ว นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว สส.น่านพรรคเพื่อไทย กล่าวกรณีพลเอกณัฐพล นาคพาณิชย์เลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช.ผอ.ศูนย์ปฏิบัติการศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด -19 สปก.สบค.ที่ออกมายืนยันว่าจะยังฉีดซิโนแวคต่อไป เพราะไม่ได้มีเรื่องอะไรที่เป็นผลกระทบร้ายแรง มันก็ต้องมีความมั่นใจได้ว่าเป็นวัคซีนที่ดี ว่าการพูดเช่นนี้เพื่อแก้หน้าให้กับรัฐบาลเท่านั้น ทั้งที่ผลที่ออกมาหลังการฉีด หลายคนเกิดอาการไม่พึงประสงค์เป็นจำนวนมาก หนักสุดคือเสียชีวิต และแม้ฉีดครบ 2 โดส ยังติดเชื้อได้ ประชาชนรับรู้รับทราบกันทั้งประเทศ ทั้งนี้ประสิทธิภาพของวัคซีนที่ประเทศไทยมี ยังไม่ใช่วัคซีนที่ดีที่สุด แต่ด้วยเหตุผลหลักคือ พลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรีไม่เคยออกมาพูดความจริงกับประชาชน มีแต่คำคุยโวโอ้อวด ขี้โม้ไปวันๆ ว่าประเทศไทยจะมีวัคซีนยี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้ แต่ในความเป็นจริง ประเทศไทยไม่สามารถที่จะจัดหาวัคซีนที่ดีที่สุด เพื่อตอบสนองความต้องการของประชาชนได้ เมื่อซิโนแวคหาซื้อได้ง่าย จึงจัดซื้อมาให้ประชาชน เพื่อลดกระแสความต้องการเรื่องวัคซีน พร้อมสำทับว่ารัฐบาลให้วัคซีนอะไรมาก็ฉีดฉีดไป นายแพทย์ชลน่านกล่าวอีกว่า รัฐบาลต้องยอมรับความจริงก่อนว่าไร้ประสิทธิภาพในการเจรจากับบริษัทผู้ผลิตวัคซีน อย่ามาโกหกประชาชนอีกเลย โดยเฉพาะวัคซีนทางเลือกที่อ้างว่ามีขั้นตอนมากมายในการจัดซื้อ ทั้งที่สามารถลดขั้นตอนได้ เพราะรัฐบาลประกาศบังคับใช้พรก.ฉุกเฉิน นั่นหมายถึงสามารถลดขั้นตอนได้นอกจากนี้ภาคเอกชนร้องขอมาตั้งนาน แต่รัฐไม่ขยับ ซึ่งรัฐทราบดีว่าเพราะอะไร และเอกชนทำอะไรไม่ได้ เพราะรัฐต้องเป็นผู้ทำสัญญากับบริษัทวัคซีนเท่านั้น การอ้างถึงจำนวนตัวเลข เป็นการอ้างเพื่อหาทางออกให้กับตัวเอง ทั้งนี้พรรคเพื่อไทยกำลังหารือร่วมกับฝ่ายกฎหมาย รวมทั้งเปิดให้ประชาชนนำข้อมูลหลักฐานที่รัฐบาลปล่อยปละละเลยในการรักษาชีวิตประชาชนมาหารือกันเพื่อดำเนินคดีกับรัฐบาล ผลจากการบริหารจัดการที่ล้มเหลวของรัฐ ทั้งการจัดหาวัคซีน รวมไปถึงการปล่อยให้ประชาชนนอนรอความตายที่บ้าน ไร้การช่วยเหลือจากรัฐ รวมทั้งวัคซีนหลักและวัคซีนทางเลือก หากประชาชนต้องเสียค่าใช้จ่าย ประชาชนมีสิทธิฟ้องรัฐบาลได้ ด้านหมอเลี้ยบชวนดูสหรัฐอเมริกา เปลี่ยนแค่อย่างเดียว ประเทศกลับมายืนที่หนึ่งของโลกรับมือโควิด ถามคนไทยได้เวลาเปลี่ยนม้ากลางศึกแล้วหรือยัง ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายแพทย์สุรพงษ์ สืบวงศ์ลี อดีตรองนายก และรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ผู้ประสานกลุ่มแคร์ โพสต์เฟซบุ๊กแนบภาพลำดับในแต่ละประเทศในการจัดการปัญหาโควิด พร้อมข้อความประกอบภาพ โดยระบุว่าอเมริกาเปลี่ยนประธานาธิบดีด้วยการเลือกตั้ง ในวันที่ทุกอย่างกำลังทรุดหนัก มองไม่เห็นอนาคต ผู้ป่วยติดโควิดใหม่วันละ 2-3 แสนคน ผ่านมา 5 เดือนครึ่ง อเมริกากลับมายืนหนึ่ง เรื่องรับมือโควิดได้ดีที่สุดในโลก เพราะเปลี่ยนผู้นำแค่คนเดียว ได้เวลาเปลี่ยนม้ากลางศึกหรือยัง #เปลี่ยนนายก ลาออก ยุบสภา ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด
อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็น ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ